มันแนวมันมีแล้ว
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่าน มื้อนี้พ่อเทืองเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหญิงเนาะครับผมเนาะ มาฮอดท่งไฮ่ท่งนาเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วข้าวใหญ่อยู่ครับ ที่มาครั้งก่อนนี่เพิ่นเป็นข้าวดอครับผม ข้าวดอเนาะ แต่งวดนี้เป็นข้าวใหญ่ครับ มาไฮ่เอาข้าวเพื่อจะเตรียมขึ้นเล้า ฝันดีครับผม เพิ่นว่า โอ้ย มาถืกจังหวะคัก พ่อเทืองก็ตกใจเพิ่นว่าสิได้มาไฮ่ข้าวซอยพ่อหญิงเนาะ เพิ่นว่าถืกจังหวะคัก เจ้าฝันดีแฮงว่าซั่น มาก็พอดีเราฝันดี โอ้ยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ เอ้า พ่อหญิงก็ว่าเป็นผีคนแปดศอกเด้ครับท่านผู้ชม ผีคนแปดศอก ผีคนโบราณ มาเป็นกลุ่ม ที่แรกมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวว่าซั่น บ่เคยเห็นว่าซั่น โอ้ย ผีคนโบราณก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ แต่ว่าก่อนจะกลับเพิ่นผัดบอกเลขว่าซั่น สามโตจะๆเลยครับท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจังได ตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาพี่พาน้องไปสอบถามเบิ่งกับพ่อหญิงเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไฮ่ข้าวก่อนแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิถามให้พี่น้อง ว่าเลขตัวใด สามตัวที่ผีคนโบราณมาบอก ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ เดี๋ยวไปถามเบิ่งถามชมพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะ สวัสดีครับพ่อหญิง
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พ่อหญิงสวัสดีค่ะ
นำมาฮอดท่งนาเลยครับท่านผู้ชมมื้อนี้
ข้าวหลายเนาะครับ
มันได้ข้าวหลายครับ เกี่ยวข้าวดอไปขายแล้วเสียสุดหนึ่งแล้ว เหลือข้าวใหญ่ครับ ครับ โอ้ย พุ่นน่ะกองบักใหญ่เลย
กองใหญ่เลย อยู่เทิงเล้าก็เต็มอะหยะอยู่
โอ้ย
ถอดหมวกโชว์ความหล่อนะครับคุณพ่อ
โอ้ย
ถอดหมวกให้ FC
มันบ่ได้หวีผมมีหยังเนาะ
เออ บ่ต้องหวีดอกผมนั่นน่ะ
นำฮอดท่งไฮ่ท่งนาล่ะครับผม
เอ้ย สุดชาวนาเนาะครับ
ชาวนา
รูปหล่อคือเก่า เห็นบ่ ถอดหมวกออกรูปหล่อคือเก่า
เออ เสื้อทำงานก็บ่เป็นหยังดอกครับ เรายังกึ่งๆอยู่เลยนี่ ฝันแนวไหนครับ คือโทรหาด่วนแท้ครับ เว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผีอันนั้น ผีผู้เฒ่ามาบอก
ผีผู้เฒ่า
แม่น
ครับ ถึงว่าอยู่โทรไปหาว่าผีผู้เฒ่ามาเบิ่งรถเกี่ยวว่าซั่น โอ้
มาเบิ่งรถเกี่ยวหั่นล่ะ
เว้าสู่รายละเอียด FC ฟังหน่อยครับ เป็นแนวไหนครับ
ผีผู้เฒ่าเพิ่นมา ฝันเมื่อคืนเพิ่นมาบอกเลข
ครับ
เออ เพิ่นมาหลายคนแล้ววะ
ครับ
เจ้าไฮ่เจ้านาบ่ เจ้าว่า ผีรุ่นเก่านะ ผีผู้เฒ่ารุ่นเก่า
ผีผู้เฒ่ารุ่นเก่า
แม่น
รุ่นโบราณเลยบ่ครับ
รุ่นโบราณ 7-8 ศอกนะ
โอ้
ครับ ครับ ครับ
สูงยาว
สูงยาว
แม่น สักไม้เท้ามา
สักไม้เท้ามาเลย
แม่น
ครับผม
คนสูงเด้
ครับ
เบิดหน้าเบิ่งจังซี่จังเห็นหน้าเพิ่น เงยหน้าเบิ่งนะ
สูง 8 ศอก
แม่น
ครับ
รุ่นโบราณมีเด้ 8 ศอก
แม่น แม่นแล้วครับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วเนาะครับ
แม่น แม่น
เพิ่นมาว่าจังได๋แหน่พ่อหญิง
เพิ่นมาวนเวียนอยู่นี่แหละมั้ง
โอ้ หมด
สิมาให้เลขให้เบอร์เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าสิมาให้เลขของเด็ดๆเลยเพิ่นว่านะ
เด็ด
แม่น
ครับ
ขายข้าวทุ่มหัวเด้องวดนี้เพิ่น <laughs> โอ้ย ขายข้าวอีกเนาะ
ขายอีกแล้ว อันนี้สิไปขายเบิดคือว่าหรอบ่ครับตอนนี้
ก็บ่หมดดอกหว่า
บ่
ก็ขายพอได้ซื้อนั่นล่ะ
โอ้ ครับ
คันขายเบิดหันซื้อถือมันก็ได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ขาย
ขายได้หมื่นสองหมื่นก็ซื้อหมดนั่นล่ะวะ
ว้าย โอ้ ซื้อเบิดเลยบ่ครับพ่อหญิง
ซื้อหมดเลย
โอ้
ทุ่มอย่างคักคือกันเลย
ครับ สุดยอด สุดยอดครับ
เพิ่นมาว่าจังได๋อีกเนี่ยพ่อหญิง
เพิ่นก็ว่า โอ้ย เอาเลขกับเบอร์มาให้เพิ่นว่า
เพิ่นให้สองตัวหรือสามตัวครับ
ให้สามตัว
โอ้ สามตัวเลย ครับผม
824 เพิ่นว่า
824
แม่น
เอามาให้สามตัว
ให้สามตัวเลย แต่ว่าก็ตัดเลนก็ 24 เนาะ
ครับ
สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้บ่พ่อหญิง
24 23 นี่ละ
อ๋อ ตัดเอา
ตัดเอา แม่น ซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลง 24 23 เอา มันออกไปแล้วบ่แม่นบ่ 23
บ่ บ่ทันออก
32 ออก
มันออกแต่มันออกแต่
ออก 32
21 เห็นบ่ งวดหนึ่งออก 21
32 ออกหลายงวดแล้วเนาะ
ครับผม
แม่น
แต่เพิ่นบอกตรงๆนี่ก็คือตัวใดก็ครับ
824
824 ครับ แม่น แต่ซื้อขึ้นซื้อลงนี่พ่อหญิงเว้าเอง
บอกเองนะ
โอ้ ครับ ซื้อขึ้นซื้อลง
23 24 จังซี่นะ
ครับ ครับ ครับ
เผื่อมันลงนะ
ครับผม
แม่น
นี่ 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 กกบกกกนี่ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ เนาะพ่อหญิงเนาะนี่
แม่น กกบกนี่ล่ะ
เอาเลขนี่ นี่ นี่ ต้นนี่
โอ้ นี่บ่
ครับ
เคยบอกถืกหลายงวดเลยเด้ต้น
โอ้
ครับผมท่านผู้ชม นี่
โอ้ ศักดิ์สิทธิ์เด้ ต้นนี้ ในต้นบกศักดิ์สิทธิ์เด้
นี่ต้นนี้เนาะครับคุณพ่อ
แม่น เพิ่นอยู่นี่ล่ะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
เงาใหญ่
ขาวนี่ ศักดิ์สิทธิ์เลยบ่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เด้ บ่หาญตัดจักเทื่อ
ครับ
เพิ่นอยู่นี่ประจำนะ คันไผเฮ็ดผิดบ่ งัวควายหรือคนก็ซ่าง เพิ่นนำบิดปากเลย
โอ้
บิดปากเบี้ยวปากหยังมาเลย
โอ้ เด้ สาธุเด้อ บ่ได้มาลบหลู่เด้อ
สาธุ
เห็นบ่ ตีตาควายปีนั้น
มาขอโชคขอลาภ
ไปดูถ้ำเบิ่ง มันตีตาควายนะ
ครับ
ควายไปวนเวียนอยู่หั่นนะ แต่สมัยเฮ็ดนาควายนะ
แต่สมัยเอาควาย เอาเอาควายไถเอาพุ่น
แม่นแม่น สมัย เออ เพิ่นตีตาควายก็ไปเบิ่งหม้อ เพิ่นว่าอันนี้ เจ้าที่เพิ่นอยู่หั่นล่ะตีตาเพิ่นว่า
โอ้
ไปเลี้ยงไปเกือเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็ไปเลี้ยงมาเกือเพิ่นก็เซาอีหลี เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
เออ คำหมากคำยาหยัง หยังเหล้าไหไก่โตนะ มาเลี้ยงเพิ่น
โอ้
ก็เท่านั้นล่ะเซาเลยบัด
ครับ
มันเป็นหมู่บ้านคนโบราณมันคือบ่าวแอม
ครับ แม่นครับ
มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะอยู่นี่
ครับ
ของเก่าของแก่เพิ่น
ก็จะเป็นผีปู่ผีย่าผีตะปูตะพูดว่าแล้ว แม่น พ่อหญิงเนาะ
เลี้ยงเพิ่นประจำ ยามเข้าตอก ยามอันนี้ ยามเดือน 11 12 นะ มาเลี้ยงเพิ่น
ครับ
เหล้าไหไก่โตล่ะเลี้ยงประจำ ยามสิลงนาก็บอกกล่าวเพิ่นเด้
แม่นบ่
ก่อนสิหว่านข้าวหว่านน้ำนะ ก่อนสิหว่านข้าวก็มีคำหมากคำพลูมาบอกเพิ่น
โอ้
เฮ็ดลงไฮ่ลงนาเด้อว่าซั่น มาบอกมากล่าวเพิ่นนะ
ขอให้อุดมสมบูรณ์
เกี่ยวข้าวคือกัน เกี่ยวก็บอก หว่านก็บอก
ครับ
เฮ็ดทุกปี เฮ็ดจั่งซี้ทุกปีล่ะ
อันเพิ่นมากันหลายคนบ่ครับ
มาสี่ห้าคนเพิ่นล่ะ
ครับ
ย่างนำก้นกันหลายๆ
มีแต่คนสูงๆ ใหญ่
มีแต่คนใหญ่ๆ ย่างนำก้นกันมาหลายๆ เฮ้อ มาจากไหนเนาะนี่ คิดว่านะ ก็บ่ตื่นแล้วก็ว่าเจ้าไฮ่เจ้านาเนาะ
ครับ
อยู่ เพิ่นก็สิมีหมู่มีเพื่อนกันตั๊ว เพิ่นอยู่แถวนี้
ครับ
คือตาเฮาหมู่บ้านน่ะ เพิ่นเป็นหมู่บ้านของเพิ่นนะ
ครับ
เป็นหมู่บ้านของเพิ่น
โอ้ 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 ครับ ครับ ครับ
หมู่ผีกับหมู่บ้านเพิ่นนะ
บ้านผีเลย
แม่น แม่น
หมู่บ้านของเพิ่นเนาะ พอเทื่อเขาแนมบ่เห็น
แม่น เนี่ยมันแต่สมัยโบราณโบราณพุ้น มันก็จะมีหมู่บ้าน แต่ว่าเพิ่นก็สิย้าย
มี
ออกจากตรงนี้มาตั้งจังซี่นะ
ครับ
ตั้งเป็นหมู่บ้านของเพิ่นนะ
ครับ อ้าว เลขสามตัว เลขสองตัวบ่ทันได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ได้แค่สามตัว แต่ว่าพ่อหญิงว่าให้ตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเอา 2 กับ 3 2 4 จังซี่นะ แต่ว่า 2 น่ะตายโต 2
โอ้ สองนี่มักแฮง มีสองแม่นบ่ครับ
สองมาอยู่แล้ว สอง
วิ่งเลยบ่ครับ
วิ่งเลย มันมาตัวหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ พ่อหัวหน้าผีของเฮา <laughs> มั่นใจ
บางหนึ่งว่ามีศูนย์ก็ยังมีเนาะ
ว่างั้น FC ต่างประเทศขาลอยได้
บ่
บอกว่ามีศูนย์นะ วิ่งศูนย์ก็ยัง 0 038 เนี่ย
FC ต่างประเทศมาเล่นนำ ขาลอยมื้อเลยล่ะ จากอุดรแน่ จาก
บ่
ร้อยเอ็ดแน่ แก้มือใหม่เด้อครับเนาะ
แม่น
แก้มือใหม่ คุณพ่อหัวหน้าผี FC ก็ถามหาหลายนี่ล่ะ ลงมาเยี่ยม พ่อหญิงมันเลขบ่ถืกก็บ่เป็นหยังครับ
ก็มาคือเก่า
มาคือเก่าครับ เป็นแนวทางครับ ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ เอาถือตัวเลขให้ FC เบิ่งหนะครับ คุณพ่อหัวหน้าผีครับ รูปหล่อตัวเรา มันบ่มีเสีย
ครับท่านผู้ชม
คือเก่าครับ ตัวเลขครับ
เอามาพี่พ่อหันมาพี่ นี่ครับ ตัวเลขของคุณพ่อหญิงเนาะครับผมเนาะ ประจำของงวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 ครับผม ถ้าไผมักวิ่งมักเมื่อยมักแล่นว่าซั่น พ่อหญิงว่าแล่นสองมาแน่นอน มั่นใจ จับคู่ให้ก็คือ 23 24 ตัดออก เพิ่นว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ 24 นี่ซื้อลง 23 แต่ว่าเพิ่นก็บอกแค่สามตัวละครับผม 824 เนาะครับผมเนาะ ไผบ่มักตัดก็เอาตรงๆ เด้อครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของคุณพ่อหญิง เป็นคนโบราณ ผีโบราณ ผีคนโบราณเพิ่นมาบอก ที่แรกว่าเบิ่งรถเกี่ยวได้เนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นก็เลยบอกให้โชคให้ลาภไปนำครับผม อ่ะ ไผมักก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม มันเหลืออีกอยู่หลายมื้ออยู่เนาะ ซ้ำหวยจะออกครับผม แคปหน้าจอไว้เบิ่ง ไผมัก บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับ ให้ถืกสามตัวตรงๆ 824 824 ท่านใดซื้อไว้ก็ให้ถืก สามตัวตรงๆ แต่ว่าผู้ใดซื้อ ถ้าจะเป็นเก็บไว้ก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะครับผมเนาะ ได้มีเงินมีทองกันสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสเด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีผึ้งหนองช้าง ขอบคุณพ่อหญิงหลายๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ